ขอส่งคลิปนี้มาพูดดักคอคนที่เพิ่งเลิกงาน คนที่เพิ่งรู้สึกว่า โอ๊ยจบวันแล้ว เหนื่อยจัง ให้รางวัลตัวเองหน่อยเถอะ ด้วยการกินมื้อใหญ่ ด้วยการไปกินเหล้า ด้วยการไปกินกับแกล้ม ด้วยการไปกินของหวาน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากสมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานที่มันทำหน้าที่สัญชาตญาณของเรา เมื่อความสุขมันลดลง เมื่อตอนท้ายวันมันเหนื่อยล้า มันเครียด เราก็อยากจะไปกินนู่นกินนี่ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยด้วยของหวานบ้างด้วยสุราบ้าง หรือด้วยการเมาท์มอยบ้าง นี่คืออานุภาพของสมองของเราที่ทำให้ร่างกายหลั่งโดพามีน เพื่อทำให้เราผ่อนคลาย ดังนั้น ใครไม่อยากอ้วน ดักคอตัวเองไว้ก่อนด้วยคลิปนี้ แล้วอย่าไปกินอะไรที่มันเยอะเวอร์วังเกินไป หมูกระทงหมูกระทะอะไรต่างๆเนี่ย บันยะบันยังบ้าง แล้วหาทางไปออกกำลังกาย นึกอะไรไม่ออกเดินแม่งเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก เดินง่ายๆ ครึ่งชั่วโมงเอาให้เหงื่อออกแค่นี้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องหลั่งโดพามีน แต่หลั่งเอนดอร์ฟินแทน กระปรี้กระเปร่าเหมือนกัน ผ่อนคลายเหมือนกัน แถมมองโลกในแง่ดี แล้วไม่เสพติดของหวานด้วย ลองดูครับ